ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม first1525 นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับทุกคน Roblox map lipo นะครับทุกคน map lipo เรามาเล่นกันดูนะทุกคนเออ ไอ้ เหี้ยกูเป็นใคร ไอ อันนี้แหละทุกคน อันนี้แหละ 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 ที่ไอโซสติมันซื้อไปประมาณ15 ล้าน Robux อะ
เป็นล้านเลยอะพี่
แม่งมันโง่จังเลยนะไอโซปีเนี่ย จริงๆไอเทมหมวกนั้นแม่งฟรี ก็มันโง่แหละ โง่โง่โอเค ทุกคนเราเข้ามาอยู่ในไอเฮียเนี่ย เนี่ยแหละสามคนนะทุกคน โอเคทุกคน นี่ก็เพื่อนคอย อันนี้เป็น map ก๊อปมาชัดๆเลยนะบอกเลย อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย ใจเย็นๆดิเพื่อน ไอ้เหี้ยกดคว้าเพื่อออก ภารกิจของเราก็คือ 7,000แล้วคนโอเค ลืมเลย เฮ้ยเหี้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
เอาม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 าเอามาเอามาเอามาให้กูเนี่ย เพื่อนกูแต่ละคน หอยหมด จะเป็นกูนี่แหละ เฮ้ย มีมันบักนิดนึงนะคน เลเวล1เฮ้ย มีของไม่เข้าทุกคน เฮ้ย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 มันพังเว้ยมันพังเว้ยกูเจอเพชรกูเจอเพชร เพื่อนกูเจอเพชร เพื่อน มึงไปไหนอะเพื่อน เอาเพชรกูหาย ไอเวน ไอเหี้ยนี่ไอเหี้ยนี่ ทำของพังเลย มันมีเพชรหลายเม็ดเลยเท่าที่สังเกต เพื่อนมึงก็หลีกหลีกกูบอกให้มึงหลีกไอ้ เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหลีก มึงหลีกเพื่อนมึงหลีกมึงหลีก ไอ้เหี้ยมึงหลีก หลีกได้ยังไง อะไรบ้าง กี่บาทแล้ว1,000 บาทโอเค รุนรุนรุน รุนก่อนรุนก่อน มึงก็ตามมาดิดิไอ้ รุนก่อน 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 มีของอะไรไหม มีของอะไรไหม โอ้ย วอต นี่มันก็เป็นของมีค่านะ อ้าว เฮ้ย มึงไปแตะอันไหนเนี่ย ไม่อันหนึ่งก็อันหนึ่งอ่ะ โอ้ กูท้อเลย ระบบเกมดีมากเลยพี่ ดีมากเลยหนู มีอะไรอีกไหม ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ไป ปิด กูบอกให้มึงปิด ไว้ตรงนี้ ภารกิจของเราก็คือ 7,000 เยส เอาถูกแก้วมา เยสเพื่อน เอาดีๆ เฮ้ย กูจะนั่งทำไมเนี่ย <coughs> กูจะตายแล้วเนี่ย มันเกินแล้วนี่หว่า กูรุนเอง กูรุน กูรุน โอเค เพื่อนผ่านแล้วเลเวลนี้ สมบูรณ์แบบ ผ่านแล้วอีก รถบรรทุก รถบรรทุก เฮ้ยเหี้ย มันมาแล้วนี่ มึงก็ออกมาดิ ไอ้เพื่อน ไอ้ควาย แฮนด์ฟอร์ชูดโลนตึก เบอร์ที่ 2 10,000 เลยเหรอไอ้สัตว์ 10,000 เลยเหรอ มึงดูข้างหน้ากูดิ ปีศาจชัดๆ เลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนเอ้ย เพื่อนโง่เอ้ย เกมโอเวอร์ โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างฮะ หวังว่าทุกคนจะไม่ยอมแพ้และก็ทำ YouTube ต่อๆไปเหมือนผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ